มึงอยากเล่นหรืมีความสุขไหมอยากสนลั่นอยูเฟซหรือมึงอยากอยู่ในเฟซตลอดชีวิตอยากอยู่แต่ในเฟซอยี่สิทีงั้นมึงก็อยู่ต่อไปพี split split split. <ossen> ่พี่เดี๋ยวสั่งรถไปฮะเดี๋ยวสั่งตำตำเดี๋ยวเขอดีอ๋อลั่นมันอ๋อะดูทำพี่เนาะ ได้แค่นั้นแหละเพื่อน